สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อนจะมาสอนวิธีการทำกรอบนะคะ ให้รูปทรงมันรับไปกับตัวหนังสือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือว่าตัวลายการ์ตูนต่างๆ ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าฟังก์ชันนี้จะอยู่ในโปรแกรม Pe Design ค่ะ หากใครที่สนใจโปรแกรม Pe Design นะคะ สามารถติดต่ออ้อนได้ค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูวิธีทำกันค่ะว่าเราจะทำได้ยังไงในโปรแกรม Pe Design ค่ะ ไปดูกัน โปรแกรมที่อ้อนกำลังใช้สาธิตอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นโปรแกรม Pe Design เวอร์ชัน11 ค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจโปรแกรม Pe Design นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ AutoSewing by Aon ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ วิธีการทำกรอบให้ล้อไปกับตัวหนังสือหรือว่ารูปทรงต่างๆนะคะ ก่อนอื่นอ้อนจะขอสาธิตเป็นพวกตัวหนังสือก่อนนะคะ อันนี้จะสามารถทำได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ แต่อันนี้อ้อนจะขอสาธิตเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ก็คลิกแล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ อย่างอันนี้อ้อนก็พิมพ์เป็นชื่อของอ้อนใช่ไหมคะ จากนั้นพออ้อนต้องการที่จะใส่กรอบล้อมรอบคำว่าอ้อนแอนตัวนี้นะคะ อ้อนก็จะต้องคลิกที่ layer นะคะ แล้วก็กด select ให้เขา active ก่อน ถ้าเขา active ปุ๊บ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ ในโปรแกรม PeDesign นะคะ ฟังก์ชันที่จะทำกรอบจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปที่ Home นะคะ จากนั้นนะคะ ไปตรง มันจะมี 2 แบบนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเป็นเส้นแบบตกแต่งนะคะ ให้มาตรงนี้ค่ะ Applique Wizard นะคะ พอเราคลิกแบบ Applique Wizard ปุ๊บนะคะ มันก็จะมีให้เราเลือกแบบนี้ค่ะ ให้มองผ่าน 3 ช่องนี้ไปเลยนะคะ ถ้าเราจะแค่ทำกรอบให้เรามาดูตรงช่องที่ 4 เนี่ยค่ะ Covering Stitch นะคะ Covering Stitch เนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราอยากให้กรอบของเราน่ะเป็นรูปแบบของ Stitch แบบไหนนะคะ ก็จะมีให้เลือก Zigzag Stitch นะคะ E Stitch V Stitch แล้วก็ Chain Stitch นะคะ Zigzag Stitch ก็จะเป็นลักษณะของกรอบที่มีความหนาและวิ่งเป็นลักษณะของ Zigzag ค่ะ E Stitch นะคะ ก็จะลักษณะการวิ่งจะเป็นการวิ่งแบบตัว E นะคะ ต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตัว V Stitch นะคะ ก็จะเป็นการวิ่งแบบตัว V ต่อกันไปเรื่อยๆแบบห่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ Chain Stitch นะคะ ก็จะเป็นการที่จะเป็นกรอบล้อมรอบแบบลักษณะของโซ่นะคะ ต่อมานะคะ สมมุติว่าอ้อนต้องการที่จะเลือกเป็นแบบ Zigzag Stitch นะคะ อ้อนก็คลิกเลือก Zigzag Stitch ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นการปรับความหนาของกรอบนะคะ ว่าเราต้องการเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นอ้อนต้องการที่ 1.5 อ้อนก็คลิกพิมพ์ที่ 1.5 มิลลิเมตรค่ะ ต่อมา density ก็คือความหนาแน่นนะคะ ปกติจะอยู่ที่ 4.5 ถึง 5 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาดูตรง Output Pattern นะคะ ให้เรากดตรง Add นะคะ จากนั้นตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นการบอกระยะห่างนะคะ distance from original pattern นะคะว่าอยากให้ห่างจากตัวลายของเราประมาณกี่มิลนะคะ อย่างเช่นอ้อนอยากให้อยู่ห่างจากตัวลายของอ้อนประมาณ 3 มิลอ้อนก็คลิกพิมพ์ 3 มิลนะคะ พอกดโอเคปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นว่า มีกรอบโผล่ขึ้นมาล้อมรอบตัวหนังสือคำว่า on and แล้วนะคะ ก็จะเป็นล้อไปตาม ตัวหนังสือเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในลักษณะของถ้าเป็นลวดลายล่ะ มันจะเป็นยังไงนะคะ อย่างเช่นอ้อนทำตัวน้องหมีตัวนี้นะคะ แบบนี้แล้วอ้อนอยากได้กรอบล้อมรอบตัวหมีนะคะ อ้อนก็จะคลิก select ตรง รูปหมีนะคะ กดให้ active ปุ๊บจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะ เราไปตรง ฟังก์ชัน Home นะคะ ปุ่ม Home แล้วก็ไปตรง Applique Wizard ค่ะ ตัวนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เช่นเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ให้มีกรอบนะคะ ให้เราไปดูตรง Covering Stitch นะคะ แล้วก็ลองไปเลือกดูแบบอื่นนะคะ อันนี้อ้อนจะลองทำเป็นแบบ Chain Stitch ให้เพื่อนๆดูนะคะ Chain Stitch ปุ๊บเขาก็จะมีแบบสามเหลี่ยมหรือว่าข้าวหลามตัดนะคะ ให้เราเลือกนะคะ ถ้าเราเลือกเป็นข้าวหลามตัดเราก็คลิกเลือกตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะไซส์มันก็จะเป็นระยะห่างของตัวโซ่นะคะว่าต้องการกี่มิลนะคะ เราก็สามารถพิมพ์เลือกได้นะคะ แล้ว time ตัวนี้ก็คือเราอยากให้เขาวิ่งกี่รอบนะคะ ยิ่ง ใส่ค่าของ time เยอะก็คือเส้นเขาก็จะหนามากขึ้นนะคะ เอาละค่ะ แล้วเราก็มาดูตรง output pattern นะคะ กด add นะคะ แล้วก็ให้ดูความห่างที่เราต้องการนะคะ ว่าต้องการให้ห่างจากตัวหมีของเราอ่ะกี่มิลนะคะ อย่างเช่นตอนนี้มันอยู่ที่ 3 มิลอ้อนอาจจะอยากให้อยู่ที่ 2.5 มิลอ้อนก็ คลิกพิมพ์ที่ 2.5 มิลนะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีตัวกรอบที่เป็นลูกโซ่แบบนี้ค่ะ โผล่ขึ้นมา ล้อกับตัวหน้าหมีตัวนี้เลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ต้องการ Zigzag Stitch E Stitch V Stitch หรือว่า Chain Stitch นะคะ ต้องการแค่ Running ก็สามารถทำได้ค่ะ อย่างเช่นอ้อนจะขอพิมพ์อีกทีนะคะ ถ้าเราต้องการแค่ Running Stitch ก็สามารถทำได้ค่ะ ให้เรากด พิมพ์ จากนั้น select ตัวหนังสือหรือว่ารูปทรงที่เราต้องการเติมกรอบให้เขานะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะทำการไปที่ตรง Home นะคะ แล้วจะมีคำสั่งนี้ค่ะ Embroidery Patch นะคะ พอเราคลิกปุ๊บนะคะ เขาก็จะมีให้เรา เลือกว่า เราต้องการแบบ Satin Stitch ไหม ถ้าต้องการให้เราคลิก yes จะเห็นว่ามันจะเป็นรูปทรงแบบหนานะคะ แต่ถ้าเราต้องการแบบ running เท่านั้นเรากด no นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูตรงนี้ค่ะ cutting line นะคะ ถ้าเราต้องการให้อยู่ห่างจากตรงรูปทรงเราเท่าไหร่ก็มาตรงนี้ค่ะ อย่างเช่นอ้อนต้องการที่ประมาณ 2.5 อ้อนก็พิมพ์ 2.5 ค่ะ พอเรากดโอเคนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยมันจะเป็น running นะคะ มันจะอยู่ในคำสั่ง ตรงนี้ค่ะ Embroidery patch นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะได้เส้น running ล้อมรอบตัวหนังสือแล้วค่ะ เอาละค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการทำกรอบล้อมรอบ ให้มันล้อไปกับตัวหนังสือหรือว่าลวดลายของเรานะคะ หากเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ อ้อนจะมาตอบคำถามให้นะคะ หากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ โปรแกรม PeDesign นะคะ สามารถทักสอบถามอ้อนได้เลยนะคะ ในเพจ AutoSewing by Aon ค่ะ แล้วครั้งหน้านะคะ อ้อนมีอะไรดีๆ อ้อนจะมาสาธิตให้ดูใหม่นะคะ ขอให้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้อ้อนหน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ